จะกินตั้งแต่
อยู่ด้วยกันนะครับ มีอะไรช่วยกันถามหน่อย นะครับ เราอุตส่าห์ปิดไม่ให้รถเข้ามาแล้ว ไม่ให้ใครเข้ามาแล้ว แต่พวกเราเนี่ยก่อความรำคาญอีกแล้ว เบื่อนะครับ ปฏิบัติกันไม่ได้เหรอ ก็ต้องรู้อยู่แล้วปัญหาของมันเกิดยังไง นะครับ เขตก็ปิดแล้ว บริเวณหน้าห้องน้ำก็ไม่ให้รถเข้ามาแล้ว นะครับ พวกเรายังฝ่าฝืนกันอีก สมควรนะครับ เดี๋ยวผมจะรู้ว่าของใครนะครับ เดี๋ยวผมจะไปถามว่ารถคันไหนให้เข้ามา นะครับ แล้วท่านผอ.ก็รู้นะครับ ว่ายามให้เข้ามาได้ยังไง นะครับ ฝากพวกเรานะครับ ถ้าใครจะกลับก่อนขนเลยฮะ มีทางขน นะครับ มีที่ขนนะครับ นู่นเลยฮะ ที่ลานจอดรถนะครับ ไปจอดนู่นเลย ผมจะกลับก่อน
เดินชมต้นน้ำนิดหนึ่งนะครับ
ไม่มีใครว่านะครับ เข้าไปในเขต
เดี๋ยวก็กลับ
ไม่มีเหตุผลเลยนะครับที่เขตนี้นะครับ
นะครับ
ห้ามเลยนะครับแล้วพรุ่งนี้นะครับการที่ นะครับ รถหรือให้เข้าเลยนะครับไม่ให้เข้านะครับ คนอย่างเดียวนะครับมาก็
โอเค
การขับรถหรือหน้า